ลำบากสร้างเครื่องตั้งมาร์กไฟให้อีกระบาดที่สุดเท่านั้นจ้าหลังจากที่เฮาเอาไปลงกลึงแล้วก็ใส่อันเกลียวทองเหลืองให้เฮานี่สองอันไปกันละว่ามันสิบ่แพงเนาะจังได๋ว่าอันฮู้ละสองร้อยพะนะโดนไปอีกสี่ร้อยเบาๆจ้าบาดที่นี่เฮาก็สิเอามาประกอบใส่กันนี่ล่ะหม่องมันยากคือหม่องเพิ่นว่านี่หม่องมันลำบากตั้งอันมาร์กไฟบ่อยากสิพากตอนนั้นเลยอีหลีข่อยเป็นผู้ตั้งกล้องถ่ายนำข่อยก็อันค้านเฝ้าอยู่ที่นี่เฮาก็สิทากาวอันเอาประกอบอันนี้มันเข้าไปก่อนทากาวบอลแม่นบ่เขาเอิ้นทาลูบๆๆๆให้มันทั่วนี่เขาเอิ้นอีหยังวะจำศัพท์บ่ทันได้ได้อ่าบาดที่นี่ก็สิทาไว้หลายๆทาอยู่ สองสาม รอบเด้อมันทาอันแล้วมันประกอบบ่บ่ติดต่างบ่ได้เก่งเครื่องปานนั้นนะคะช่างชินกรนี่ <laughs> ช่างมือใหม่กำลังฝึกเฮ็ดเคียงอยู่ได้มีความรู้ก็เม่นอันแนะนำได้เด้อจ้าสิเก็บเอาเป็นประสบการณ์ว่าจะไปเฮ็ดตามนำ <laughs> เริ่มเอาไปใส่ละเสียบเข้าไปใส่กันให้มันติดข้างในโซ่ราวลิ้นออกเอาที่นี่ก็มายกฝาฝาสูบใช่ไหมเขาเรียกฝาสูบกาวแป๊บแป๊บแป๊บมั่งนี้แล้วก็ไปทาข้างในนำปั๊บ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 ที่นี่ก็สิเอาไปจุกันไว้ประกอบให้มันเข้ากันเอาถอดออกมาอีกแล้วเห็นบ่ <laughs> ทามาอีกโอ๊ยยัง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 บ่แล้ว <laughs> ทาอยู่นี่ล่ะสองสามรอบเฮ้ยส่วนสิได้ขี่บ่แม่นแนวง่ายๆเด้อรถได้ม้างออกแล้วนี่เสียเวลาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นแล้วสิได้ขึ้นมาแต่ละรอบเอาประกบกันเลยจ้าทากาวแล้วเร่งเข้าให้มันตรงยับเข้าไปตลกตลกตลกตอนถอดก็ว่ายากแล้วตอนใส่แฮงยากกว่าเก่าอีก <laughs> เฮ้ยจะสิติดบ่ติดก็จังถ้าเบิ่งอีกทีเด้อเอาเร่งให้มันดีๆก็แยงกล่องซองกล่องเข้าไปนำว่าซั่นฝึกประสบการณ์ฝึกวิชาชีพ <laughs> เล็งแล้วแล้วใส่แล้วแล้วก็น่าจะประกบกันเรียบร้อยแล้วละเบิ่งทรงเช็คหน้าเช็คหลังว่าเออมันตรงไปตูดเข้าให้มันได้ทรงให้มันได้ล็อกมันเล็งแล้วเล็งอีกส่องแล้วส่องอีกแต่ว่าให้มันคูค่อยลอยออกอีกเด้อทั้งเฮ็ดทั้งรุ่นพุ่นแล้วเนี่ยบัดทีนี้เฮาก็สิมาอันซ่อมตรงนี้มันยากก็มองอันตั้งมากนี่ล่ะแต่ก่อนการสร้างตั้งอยู่บักโดนเด้เอามาลูบฝาอันนี้สิเอาไปประกบข้างเทิงก่อนซุบฝาเข้าไปแล้วก็เตรียมขันน็อตไว้นี่เขาเอิ้นฝาอีหยังล่ะคือฝาอันเคียงมันนั่นล่ะข้อยก็จำบ่ได้ดอกยังบ่แล้วเออต้องทากาวก่อนบ่หรือไม่ทาเอาปิดไปแล้วนะยังข่อยก็ล้างไว้เปียงเดียวได้อีกเปียงนึงบ่ทันได้ล้าง <laughs> ค่อยๆเฮ็ดไปทีละฝั่งนะงานบ่รีบ <laughs> ขี่บ่ฟ้าวสร้างแห่งจื้นคักอำปีนี้ขี่ปีหน้าผู้ใดบ่ว่างบ่มีเวลาก็อย่าสิเอามาให้ช่างซ่อมมีเวลาโดนๆว่าช่างต้องใช้เวลา <laughs> ป้าไปอีกแล้วโอ้ยเราเริ่มขันน็อตแล้วบัดทีนี้เฮาก็สิไปทำการตั้งมาร์กกันตั้งมาร์กอยู่จักประมาณจักข่อยว่าจักสามสิบนาทีนี่ล่ะเพราะว่ามันโดนเติบเดะมันขันบ่ได้ขันจังไดมันก็บ่ตรงเล็งจังไดมันก็บ่ได้แย่งแล้วแย่งอีกเล็งแล้วเล็งอีกยากแท้เด้หม่องนี้ <laughs> แย่งไปแย่งมาช่างเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ใส่ข่อยเด้ก็ได้ไปอันขันอันนี้ซอยเขานี่ไปจับอันไขควงให้เขาเด้เห็นบ่พอข้อเบิ่งตะลัดตะลัดตะลัดมันบ่ตรงแม่เฮ็ดจังไดมันก็บ่ตรง <laughs> ซอยมาแล้วนี่ข่อยเองเร่งมากไว้ถ้าเขาแย่งฮู้แล้วแย่งฮู้อีกกว่าสิได้ล่ะเป็นสามสิบกว่านาทีเฮ็ดทั้งเศร้าเมียทั้งหงุดหงิดเอาถือว่าได้แล้วละที่นี่ก็ต้องลองสตาร์ทเบิ่งว่ามันสิติดบ่เว้ยลองอยู่หลายรอบอยู่เด้เดี๋ยวเบิ่งจากอันบรรยากาศอันเว้นๆแม่นบ่ก็มืดแล้วเห็นบ่นี่เอ้ยแก่เคียงอยู่บักโดนกว่ามันสิมาติดบัดสุดท้ายกะกะกะติดจนได้ <laughs> เฮ็ดจนว่ามืดอ่ะคิดเบิ่งโลดบ่เจ้าว่าใช้เวลาโดนปานใดอ๋อตาประกอบเคียงซื่อๆเด้นี่ต้องสืบใส่ข้อทอนะ อี พี ต่อไปเลยมีต่อ อี พี แปดเด้อจ้ะเดี๋ยวเฮาจังจะไปเบิ่งกันเปลี่ยนข้อทอเริ่มเปลี่ยนข้อทออีหลีแล้ว